สวัสดีค่ะทุกคน มา มาค่ะ กินอาหารเช้านำกันเนาะค่ะเนาะ กินแล้วก็ออกไปเฮ็ดธุระปะปัง หาซื้อกับข้าวกับน้ำ มา มาค่ะ ฟ้าวกินฟ้าวไป มาเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน มาค่ะ กินนำกัน บ่เว้าหลาย <laughs> บ่บรรยายหลาย กินเลยค่ะ กินแล้วก็ฟ้าวไปเนาะค่ะเนาะ กินนำกัน ฮอทดอก ไก่ดาวฮอทดอกขนมปังเนี่ย คิดฮอดตอนอยู่โรงแรมเนาะค่ะเนาะ อาหารเช้า อาหารเช้าเขา ขาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือเบคอนเนาะ เบคอนทอด ไปโรงแรมใด โรงแรมใดพี่น้อง อยู่โรงแรมใด เขามีแต่จั่งซี้ล่ะ อาหารเช้า แต่ว่าสมัยซุมื้อนี้เขาพัฒนาไปไกลแล้วเนาะค่ะ มีทุกอย่าง มีข้าวต้มเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ เมื่อหลายปีก่อนน่ะบ่มีดอกจ้ะจั่งซี้ แต่ไข่ดาว เขาสั่งเอา ซื้อพร้อม <laughs> ซุมื้อนี้รวมบุฟเฟ่ต์พร้อม <laughs> เลือกกินเลือกจับได้ตามสบาย มาเด้อค่ะเด้อ นำกัน ถึงบ่ถ่ายโดนหรอกค่ะเนาะ แล้วเดี๋ยวฟ้าวกินฟ้าวไป แฟนถ่าอยู่ โอเคเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะเนี่ย มากินให้เบิ่งคำสองคำก็สิไปตลาด ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ที่การรับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย